สวัสดีครับก็ผมนักเรียนนายร้อยธิติพัฒน์เดชบุญชั้นปีที่สามตอนสังคมศาสตร์เลขที่สิบสามครับ
ผมนักเรียนนายร้อยกันตินันท์อัคระชั้นปีที่สามตอนสังคมศาสตร์เลขที่สามสี่
ผมนักเรียนนายร้อยชนรงค์ธรรมชัยมงคลชั้นปีที่สามตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาเลขที่สี่ครับ วันนี้กลุ่มของกระผมจะมานำเสนอในหัวข้อสงครามอ่าวเปอร์เซีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาประวัติศาสตร์สงครามสากลครับ ก่อนที่จะพาทุกท่านเข้าสู่เนื้อหาสงครามอ่าวเปอร์เซีย ก่อนอื่นเลยจะขอพูดถึงภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ของสงครามอ่าวเปอร์เซียให้เพื่อให้เข้าใจในภาพรวมได้อย่างง่ายขึ้นก่อนครับ ก่อนที่สงครามอ่าวเปอร์เซีย จะปะทุขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โลกได้เห็นความขัดแย้งและความตึงเครียดในตะวันออกกลางอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภูมิภาคอ่าวเปอร์เซียที่อุดมไปด้วยน้ำมัน ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญของเศรษฐกิจโลก หลังสงครามอิรักและอิหร่านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อิรักของซัดดัม ฮุนเซน ตกอยู่ในภาวะล้มละลายทางเศรษฐกิจ มีหนี้สินมหาศาลจากการทำสงครามมากกว่า แปดหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเฉพาะหนี้ต่อซาอุดิอาระเบียและคูเวต ซึ่งทั้งสองประเทศนี้ให้เงินช่วยเหลืออิรักเพื่อต่อต้านอิหร่านครับ ต่อมาก็ผมจะขอพูดถึงเหตุการณ์สำคัญของสงครามอ่าวเปอร์เซีย ซึ่งสงครามสำคัญในของอ่าวเปอร์เซียแบ่งออกเป็นสองระยะหลักๆนะครับ นั่นคือ หนึ่ง Operation Desert Storm นั่นคือพายุทะเลทรายนั่นเองครับ เริ่มขึ้นเมื่อในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี พศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยใช้การทิ้งระเบิดทางอากาศยานอย่างต่อเนื่อง นานกว่า ห้า สัปดาห์ ใช้เครื่องบินเจ็ตขีปนาวุธ และระบบนำวิถีที่ทันสมัย เน้นโจมตีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่น สนามบิน ระบบสื่อสาร ฐานทัพ และระบบป้องกันอากาศยาน ทำให้กองทัพอิรักได้รับความเสียหายอย่างมาก และในระยะที่สองนั่นคือการรุกรานภาคพื้นดิน เริ่มขึ้นเมื่อในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กองกำลังภาคพื้นดินเริ่มบุกเข้าสู่คูเวต และอิรักตอนใต้ ทำการรบกินเวลาเพียง หนึ่งร้อย ชั่วโมง กองทัพอิรักไม่สามารถต่อต้านทางเทคโนโลยีขั้นสูงของพันธมิตรได้ ทางอิรักหลายหมื่นคนได้ยอมจำนนในที่สุด และต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ประธานาธิบดีบุชได้ประกาศชัยชนะสงคราม และยุติการปฏิบัติทางอากาศครับ
ต่อไปผมจะพูดถึงผลกระทบสาเหตุ และบทเรียนจากสงครามอ่าวเปอร์เซียครับ ผลกระทบของสงครามต่อประเทศอิรัก อิรักสูญเสียทหารราว สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นาย โครงสร้างพื้นฐานเสียหายอย่างรุนแรง เศรษฐกิจอิรักทรุดหนัก และอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรของ ยู เอ็น หลายปี นอกจากนี้ยังเกิดการลุกฮือของชาวชีอะห์และชาวเคิร์ด แต่ถูกปราบปรามได้อย่างโหดเหี้ยม ผลกระทบต่อโลก ราคาน้ำมันผันผวนในระยะสั้น ความร่วมมือของประชาคมโลกผ่าน ยู เอ็น ได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง และสงครามนี้ยังเป็นแบบอย่างของสงครามยุคใหม่ ที่เน้นเทคโนโลยีความแม่นยำ และภาพต่อสาธารณะ เช่นการถ่ายภาพสดของ ซี เอ็น เอ็น ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อไปเป็นสาเหตุของสงครามครับ สาเหตุของสงครามอ่าวเปอร์เซีย หนึ่ง ปัญหาเศรษฐกิจของอิรักหลังจบสงครามอิหร่านอิรัก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด สงครามอิหร่านอิรักที่กินเวลานานถึง แปด ปี ทำให้อิรักเสียหายทั้งชีวิตผู้คนและเศรษฐกิจ ซัดดัมฮุสเซนต้องการฟื้นฟูประเทศ แต่มีหนี้ต่างประเทศสะสมสูงถึง แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ คูเวตและซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของอิรัก แต่ทั้งสองประเทศยังปฏิเสธที่จะยกเลิกหนี้ แม้อิรักอ้างได้สู้เพื่อปกป้องอาหรับจากอิหร่าน อิรักต้องการเงินอย่างรุนแรง แต่กลับไม่ได้รับการผ่อนปรนจากประเทศเพื่อนบ้าน สอง ข้อพิพาทเรื่องน้ำมันและการผลิตเกินโควตา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คูเวตและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ผลิตน้ำมันเกินโควตาที่โอเปกกำหนด ทำให้ราคาน้ำมันตกต่ำจาก ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ เหลือเพียง สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ราคาน้ำมันต่ำส่งผลกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจอิรักที่พึ่งพารายได้จากน้ำมันถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เศรษฐกิจล้มเหลวอย่างรวดเร็ว
ข้อพิพาทดินแดนแหล่งน้ำมันลุดเมล่า มีพื้นที่น้ำมันชื่อว่าลุดเมล่าออยล์ฟิลด์อยู่ติดชายแดนอิรัก คูเวต อิรักกล่าวหาว่าคูเวตขุดเจาะน้ำมันในเขตแดนของอิรัก โดยใช้เทคนิคขุดทะแยงใต้ดินหรือ Slant Drilling จึงกล่าวหาว่าคูเวตขโมยน้ำมันของอิรัก ข้อ สี่ การอ้างสิทธิ์เหนือคูเวตในฐานะจังหวัดหนึ่งของอิรัก ซัดดัมอ้างว่าคูเวตเคยเป็นส่วนหนึ่งของอิรักในสมัยจักรวรรดิออตโตมัน และการแยกคูเวตออกเป็นรัฐอิสระในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นการถูกบงการโดยอังกฤษ ถือเป็นความอยุติธรรมต่ออิรัก ดังนั้นการรวมคูเวตกลับมาจึงถูกเสนอว่าเป็นการฟื้นฟูดินแดนเดิม แม้จะเป็นข้ออ้างทางประวัติศาสตร์ แต่สะท้อนความทะเยอทะยานของซัดดัม ข้อ ห้า ความล้มเหลวของการทูตและการประเมินผิดของอิรักก่อนรุกราน ซัดดัมเชื่อว่า สหรัฐจะไม่ตอบโต้ทางทหาร เนื่องจาก เคยมีท่าทีเพิกเฉยต่อปัญหาภายในภูมิภาค เอกอัครราชทูตของสหรัฐในอิรัก ถูกตีความว่า ถูกบอกกับซัดดัมว่าสหรัฐ ไม่มีจุดยืนในข้อพิพาทระหว่างอิรักคูเวต ซัดดัมจึงเข้าใจว่าการบุกคูเวต จะไม่กระตุ้นให้มหาอำนาจตะวันตก เข้ามาแทรกแซง ซึ่งเป็นความผิดพลาดเชิงกลยุทธ์ที่นำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบ ข้อ หก ปัจจัยเร่งความตึงเครียดทางการทูตและการทหาร การประชุมระหว่างอิรักและคูเวตในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ล้มเหลวในการเจรจาเรื่องหนี้และราคาน้ำมัน อิรัก จึงเริ่มรวมกองกำลังทหาร เข้าติดชายแดนคูเวต และสุดท้ายก็เปิดฉากบุกในวันที่ สอง สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และทั้งหมดนี้ คือการนำเสนอในหัวข้อสงครามอ่าวเปอร์เซียของกลุ่มของกลุ่มพวกเราครับ พวกเราหวังว่าการนำเสนอครั้งนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจถึงภูมิหลัง สาเหตุ เหตุการณ์สำคัญ ผลกระทบและบทเรียนจากสงครามอ่าวเปอร์เซียได้อย่างชัดเจน หากอาจารย์หรือเพื่อนๆมีคำถาม สามารถสอบถามพวกกับผมได้เลยครับ ผมครับ